โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาจับโปรนะครับ โปรนั้นก็ จะเป็นในชื่อมาแล้ว55ผมรู้เลย รู้สึกเลยว่ามันโปรเพราะมันจะรู้ดีมากเลย เดี๋ยวรอดูมันนะครับว่ามันจะมาตอนไหน โอเคครับ ตอนนี้มันก็มาแล้วนะ มาแล้ว55เนี่ย เพื่อนผมว่ามัน ไปบ้าน2ชั้นหลังตึกอะมันส่องมาเลยคือ มันรู้เลยว่าเราอยู่บ้านนี้ แล้วผมจะอยู่ตรงนี้แหละ หลังป่าตรงเนี้ยนะ ถ้ามันวิ่งมาชาร์จผมนะ
ใช่แล้วเพื่อน
แสดงว่า
ผมเพิ่งเข้ามาด้วย
ใช่ ถ้ามันวิ่งมาชาร์จผมอะคือมันรู้เลยแหละผมมา เพราะมันยังไม่เห็นผมเลย
คือมันโปรแล้วล่ะ
มันยังไม่เห็น มันยังไม่เห็นผมเลย เพื่อนผมบอก
ผมเจอมาสองรอบแล้วล็อกกี้หนึ่งทีแล้วก็ที่นี่อีกหนึ่งทีเมื่อกี้อะ
ใช่ คือตอนอยู่ล็อกกี้ผมก็ซ่อนอยู่แล้วมันก็เดิน มาชาร์จหลังผมแบบว่า พอผมเห็นมันอะคือมันส่องผมรอแล้วอะ คือแม่งโปรแน่นอนอะเดี๋ยวเราจะรอมัน เจมัน
มันตอนนี้ก็ มันยิงใครอ่ะ
เจมมึงเฮ้ย เฮ้ยมันเห็นผมอะ
มันเห็นมึงแล้วเหรอ
เฮ้ยมันยิงผมอะ ทั้งที่มันอะไรเนี่ย
มันโปรละ
เจมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนจี มันอยู่ไหน
มึงหาดิ เดี๋ยวผมจะไปซ่อนที่อื่นละ ดูดิมันจะเห็นผมไหม
นี่โปรมันอยู่ฝั่งขวามันอยู่ฝั่งขวา
ปล่อยมันปล่อยมัน
ขวามือ
เดี๋ยวผมจะลองไปซ่อนที่อื่นนะ
มันยิงมึงเลยอ่ะ
เฮ้ย มันยิงทะลุหน้าต่างเหรอ
ไม่ มันอยู่นู้นน่ะป่าน่ะ มึงไปหลบอยู่ในบ้านสองชั้นเลยมันไม่รู้หรอก
โอเคผมเกิดบ้าน2ชั้นนะ
เดี๋ยวกูยิง
ตอนนี้มีโปรเทคหมดเลย
มันยังไม่เห็นมึงนะมึงยังไม่เห็นมึงนะมึงคอยดูนะมันยิงกับกูอยู่
เดี๋ยวผมจะขึ้นบ้าน2ชั้นแบบช้าๆมันอยู่หลังป่าเหรอ
เออมันอยู่กับป่าเนี่ยกับกูเนี่ย
ผมจะหมอบขึ้นบ้าน2ชั้น ดูดิมันจะเห็นผมไหม
โอ้ตายแล้วครับตายแล้วดูนะครับ
เพื่อนผมตายละ โอ้ยแหละผมกระตุกนิดนึง
เอาละครับคอยดูนะ เนี่ยเดี๋ยวจะดูให้เลยเนี่ย
เนี่ยผมคานรอมันเลยนะ
นี่ครับวิ่งมาส่งผมแล้ว
ผมคานรอมันเลยอะมา ดูดิ
เดี๋ยวนะครับวิ่งมา
ถ้ามันชาร์จผมมันก็ต้องตายอะ
นี่ครับเล็งไปแล้วครับเล็งไปบ้านสองชั้นแล้วครับ
ฮะ เล็งมันเลยเหรอ
มันเล็งไปบ้านสองชั้นแล้ว แล้วมันก็วิ่งไป
ไม่ธรรมดาละไม่ธรรมดาละวิ่งมาละ ถ้ามันได้ยินเสียงผมว่า หูฟังมันแบบ หูฟังโปรเลยแหละโปรเสียงเลยแหละ
โอ้โห 30,000 หรือเปล่าเนี่ยหูฟังมึงเนี่ย
มันปรับหูฟังแบบเสียงล้นบ้านอะอะไรเงี้ยเลยอะ มันอยู่ไหนละเจมอ้าว
มันวิ่งไปแถวหลังบ้านอ่ะ
ได้ไงเดี๋ยวฟังเสียงมัน
เดี๋ยวจะลงแล้วไปอยู่ด้วยนะ คอยดูนะ
กวนหน้าที่เต็มก่อนวะ
วันนี้เรามาจับโปกันคาหนังคาเขานะครับ
ดูดิ ชาร์จผมไหม
ตอนรอบแรกผมก็ว่ามันอาจจะบังเอิญไงแต่รอบสองนี่มันไม่ใช่แล้วครับมันเกิดแล้วมันวิ่งมาเลยครับ
มันเกินไปแล้วครับ
มันเล็งมาเลยครับ
เพราะผมเป็นฝ่ายซุ่ม คนที่ซุ่มจะเข้าใจอ่ะ
มันไม่น่าจะเห็นนะคนอื่นลงมานี่ไม่เห็นเลยนะ
คนที่ซุ่มจะเข้าใจว่า เอ้ยเนี่ยมันส่องกันเลยเนี่ย
มึงซูมไปเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวกูย้ายไปละไม่อยู่ละ เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่อื่นนะ
ไปอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่ อ่ะ ผมจะมา เดี๋ยว มีทางเข้าทางไหนวะ ทางเข้าไม่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะหมอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ กระโดดกำแพงเห็น
ชื่อมันชื่ออะไรนะที
มาแล้ว55
ใช่ ฝากแบนด้วยนะแอดมิน
ร้อยกระตุกเนี่ย น่า
เลอะเทอะแล้วที โกกระตุกด้วย
ถ้า
เฮ้ย
บางทีมันยังไม่ชัดเจนพอเดี๋ยวดูเพื่อนผมมา จริงๆ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยยิงหัวเลยนะ เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย มันดิดไปละ
แต่ว่า รู้ดีนี่มันไม่ใช่อะไรเลยนะ
เดี๋ยวผมจะรอมันอีกผมจะรอมันอีก
ไม่ใช่เรื่องเลยนะ
ทีนี้ผมว่าผมจะ ที่เนียนเลยเนียนๆเลย เนี่ยผมหาที่ซ่อนผมได้ละพอมันลงมาปุ๊บผมจะหมอบอย่างเงี้ย เอานะ
มึงถ่ายยังเนี่ย
ทางที่รู้เนี่ยผมหมอบอยู่ชิดอย่างนี้ด้วย ทางที่รู้ได้เดี๋ยวก็คือต้องกระโดดกำแพงนี้เอา กระโดดกำแพงนี้รู้ไหมวะ โอเคมันมาแล้วนะครับแต่ว่าผมกำลังจะออกไปพอดีแล้วก็เลยจะยิงกันเองให้ตายแต่ว่าตอนนี้มันมาละเลือดเลยเหลือแค่นี้ โอเคผมนอนอยู่ในเนี้ย ผมจะนอนรอมัน
นี่นะครับ ทีหันมานะทีหันมาผมหลบอยู่หลังกำแพงนะ
โอเคโอเคเอาเจมึงยิงไหมอะ
ไม่ได้ยิง
เฮ้ย มันเห็นมึงเหรอ มันอยู่ไหน
เนี่ยหลังกำแพง
ลำแพงไหน
นี่กำแพงเนี่ยกำแพงเนี่ย หันมาไม่เห็นขีดละเพื่อน
เห็นขีดมึงแต่ไม่เห็นมัน โอเคผมจะนอนเฉยๆนอนเงียบเงียบ เฮ้ยกดผิด
อือหือมึงเล็งรอกูมาเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเล็งรอเลยเหรอมันอยู่หลังกำแพงใช่ไหม
กูอยู่หลังกำแพงนะ
กูจะส่อง
ถ่ายมาทางนี้เลยถ่ายมาทางนี้เลยมันเอากูก่อน
ไหนวะ
มันเล็งรอเลยเนี่ย
ไหนวะ เออเห็นแล้วละหลังป่าหลังป่า
ถ่ายมันไว้ด้วยถ่ายมันไว้ด้วย
เนี่ย ผมซุ่มอย่างนี้เลยนะ
ทีลงไปทีเออ เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
เนี่ยผมยืนเงี้ยไม่เห็นหรอก
ดูมันเล็งรอทีดูมันเล็งรอ
ไหนไหนไม่เห็นปะ
ถ่ายตอนนี้มึงยืนเลยตอนนี้มึงยืนเลย มันไม่เห็นหัวหรอกมั้ง
มันเห็น
หรือไม่ก็นั่ง
เออผมเห็นละ
ยองๆสูง
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเห็นคุณเห็นไหมมาแล้วบอกนะครับ
ดูนะมันเล็งรอนะดูมันเล็งรอนะ
มาแล้ว55นะฮะ มึงไปไหนอะ
ดูนะ ที่ถ่ายกูด้วยเนี่ยกูเดินมาทางนี้นะมันไม่เห็นนะ
เออ
เดี๋ยวกูจะไปขึ้นกำแพงตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยดูมันยิงกูตรงนี้เลย
มึงขึ้นกำแพงมึงอ้อมไปอีกกำแพงนึงอะมันจะอ้อมไป
ทีมันไปเอามึงก่อนเลยมึงดูดิมึงนอนมึงหมอบเลยหมอบหมอบ
ผมนอนแล้วผมนอนแล้ว
ดูนะ
น่ะ
ดูดิดูดิ
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดนะฮะ
ดูดิ
ผมมองเพื่อนไม่ได้เจมส์ กูขึ้นไปมองมึงไม่ได้ว่ะ
เออเออเออ